เฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง สัว
บ่บ่เลือกกลางเว้นกลางเวียงนะ
โอ้ ย
เสือเจ้ายุ่ง
แม่งวดนี้จะได้เลขดีแล้วบ่
โอ้ยหนอมันไก่แล้วใดนี่แม่
บ่
อุ้ยอีกมื้อนี้ก็สิบสี่สิบห้า
ได้
โอ้ยสามมื้อมันก็ออกเลย
อุ้ยอย่ามาแงที่ละ
นั่นละ
ไม่กินเนียมอุ้ย
เลขกันได้แล้วบ่ได้ตัวใดเด็ดๆแน่
บ่ก็มีอยู่มีอยู่
บ่
อย่ามาเฮ็ดอีแม่กับเอื้อยสิเห็น
เออ
อีหยังดอก
เออเราสิไปเอาไสดีวะ
อย่าเฮ็ดอุ้ย
หืม มันอันนี้อยู่ฮอดมือมันมันก็มาเองบักหลายเลยได้เลขนั่นนาง
เออผู้ใดโทรมาหนอ ฮัลโหล ไผนี่
ขี้กันเนียม
โอ้แม่ป้าบอก
แค่หยอกที่ละอุ้ย
โอ้สิมาหาอีแม่เดี๋ยวสิบอกเพิ่นดอกทาอยู่เฮือนนั่นล่ะอยู่นี่อยู่ทงอยู่เดี๋ยวอันทาอยู่เฮือนเดี๋ยวสิอันบอกเพิ่นดอก
อีหยังดอกนักกระได
จำนี่เนาะทาอยู่หันละ อัน
อิหยัง
แม่ป้ามาแม่ป้าเพิ่นว่ามาหาเจ้าเพิ่นได้มาแล้วเพิ่นก็เลยแวะมาหาเจ้าก่อน
เอ้าอยู่อยู่ไสนี่
เพราะว่าให้ทาอยู่เฮือน
โอ้บ่
เออ
ปะติละพากูเมื่อเนี่ยติละนางกูขี้คร้านย่างเด้
ไปที่ล่ะ เออ ไป
ไปไปไป
ไปสิพาเมื่อจ้ะนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยสิไปใส่ สิพากันไปใส่
สิไปอันพาอีแม่ไปหาอันแม่ป้าแม่ป้าว่าแต่อันบ้านพูนทางไกลๆพูนเพิ่นว่าแวะมาเล่นนะอีแม่
โอ
อย่าไปทำมันไปโดน
้ ไปโดนอยู่บ่
โดนโดนอยู่ค่ะเพิ่นอันคุยกันบ่ได้พ้อกันโดนค่ะเพิ่นอยากเว้ากันม่วนๆน่ะนะ
โอ้เออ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 พาเราไปแน่
อยู่นี่ล่ะสิพาอีแม่เมื่อบ้านก่อน
นั่น
อิหยัง
เมื่อแล้ว
เพิ่น
เมื่อแล้วเฮ้ย
เพิ่นเมื่อเราเป็นหยังบัดนี้
ป้าป้าป้าได้โอกาสแล้ว
โอ้ยมื้อนั้นอยู่ทุ่งนาอีแม่ก็ไล่เจิบแล่นว่าซั่นมีก็มาอิหยังอีกอยู่เจ้า
โอ้ย ป้าแล้วว่าไปโดนอยู่ ไปเนี่ยห้องน้ำไป
โอ้ยยันอีแม่ออกมาพ้ออีก
อุ้ยบ่พอดอกไปแล้วป้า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 
โอ้ยเจ้าก็ได้เนาะกลางเว้นกลางเวียนกลางเว้นก็ก็บ่เว้นเนาะเจ้าเนาะ
ไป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 แกมือไหม
อุ้ยข้อยย้านอีแม่มาพ้ออีกเว้ย
มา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  บ่มาดอกเถามามามา
ก็โพดอะเหลือเนาะเจ้าเนาะ
เจ้าก็มา
เอ้ย ใครอยู่แม่ป้าแล้วไปอันไว้มาไว้เนาะแม่เนาะ
เออ
เออเอ้ย
แต่มันสิอยู่ด้นเนาะ
แม่นอยู่ห่วยพากูนี่ก็ได้ เฮ้ยเนาะ
มันลาเว้าหูเรื่องล่ะ มันละไปอ่อนหลอดเนาะ
อืม อืม
ใครอยู่บ่ได้อยู่จนมืดจนปีหาข้าวหาน้ำให้มันกินแฮงขี้ขลาด
อืม
เออ
เอาผัวกับเมียไปทางไหน
เอาจักเด
อีนางมันไปทางไหน
มันพากันไปทางใดล่ะ
เออ บอกว่าอยู่เถียงมันคือพากันไปใส่
โอ้กูว่ากูไปข้าวเดียวหนึ่งก็ลบมาละเสียไปทางใดอีก
เสียงอีหยังอะแม่
อืมอีอยู่ใส่
ฮะอยู่ในห้องน้ำแม่มันเฮ็ดหยังกันไม่ไม่มันอันนี้เฮ็ดหยังกันอีกหรอบ่
จังว่าเด้อเด็กหน่อยสองตัวนี่มันจะให้ใด
แม่นบอกเสียงอีหยังสินะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่นะ
ห่วย มันจะให้แท้ๆได้อันพวกหมู่นี้ว่าจังแต่
อุ้ ย
ข้าวหนึ่งข้าวเดียว
ไปเบิ่ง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 ไปจอบเบิ่งมันเฮ็ดอีหยังไปไปจอบเบิ่งมันมันเฮ็ดอีหยังอยู่
อย่าปาก
อย่าปากก็อย่าปากที่สิเว้าเสียงหยังเสียงดังฟังเบิ่งฟังเบิ่งมันเฮ็ดอีหยังกันอืม
แท้ๆ
แท้ๆบ่ยังว่าอย่าปากวินี่มาเบิ่งมาพี่มาพี่ฟัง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 อุ้ยไก่ยังว่าเจอมันเบิ่งล่ะแม่เจอมันเบิ่ง
สัว
เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังสัว
บ่บ่เลือกกลางเว้นกลางเวียงได้
โอ้
เสือเจ้าอยู่พี่เสือเจ้าอยู่พี่บ่แม่นเสือเจ้าได้นั่นลบมาไม่
ย เฮ้ยจังให้เป็นเว้ยกังเว้นกังเว้นกับบ่แบดเว้นเลย
บ่เว้นบ่ไหวได้พวกมันนี้มันแรงอยู่จังซี่ละ
เฮ้ยไปแม่